Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ เข้าใจสิทธิอำนาจของเราในพระคริสต์ วันที่ ห้า ผลของชีวิตในภาพใหญ่ พระธรรมปฐมกาลบทที่ หนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบแปด กล่าวว่า พระเจ้าทรงอวยพรพวกเขา ตรัสกับพวกเขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในท้องฟ้า กับสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมด พระบัญญัติข้อแรกที่พระเจ้าให้กับมนุษย์ในพระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่ง จงมีลูกดกทวีมากขึ้น เพราะความจริงแล้ว ผลไม้บนต้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของต้นไม้นั้น แต่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ชีวิตของเราก็เช่นกัน วันหนึ่งจะต้องส่งผลต่อทั้งสิ้นรวมทั้งสิทธิอำนาจที่มีออกไปด้วยเช่นกัน พระเจ้าไม่ได้ประทานสิ่งใดๆแก่เราเพียงเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเพียงผู้เดียวเท่านั้น แต่พระองค์ทรงมองภาพใหญ่กว่านั้นเสมอ พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะให้ผลในชีวิตของเรา ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้อื่นด้วย การเดินในสิทธิอำนาจของพระคริสต์ และการมีชีวิตด้วยความหวังและความชื่นชมยินดีจากมรดกในฐานะบุตรของพระเจ้า ทำให้ชีวิตของผู้อื่น ได้รับผลที่ไหลล้นผ่านชีวิตของเราด้วยเช่นกัน การรู้ถึงสิทธิการเป็นบุตรของพระเจ้าจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะนั่นหมายถึงอิสรภาพ การรักษาโรค การให้อภัย ความรัก ความชื่นชมยินดี และสันติสุข เรามีสิทธิ์ทวงพระสัญญาเหล่านี้ เพราะเป็นมรดกที่เราได้รับแล้ว และศัตรูก็รู้ว่า พันธนาการของมันผูกมัดผู้เชื่อที่รู้ถึงสิทธิอำนาจที่ได้รับจากพระคริสต์ไว้ไม่ได้ พระธรรมยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า กล่าวว่า เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เมื่อตระหนักแล้วว่า เราได้รับสิทธิอำนาจจากพระเจ้า ชีวิตของเราจะเริ่มส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้อื่นได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงเริ่มต้นการดีในชีวิตของเรา ผู้ทรงก่อร่างสร้างชีวิตของเราให้เติบโตขึ้นในแผนการอันดีของพระองค์ เราขอบพระคุณที่เมื่อเราอยู่ใน เราขอบพระคุณที่เมื่อเราอยู่ในความรักและติดสนิท เราก็เกิดผลมากมาย ขอทรงช่วยเราให้ได้ใช้สิ่งที่เรามี เพื่อจะส่งผลอันดีต่อชีวิตของผู้คนอีกมากมาย ขอทรงให้เราได้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่จะออกผลและเป็นร่มเงาให้แก่ผู้คนรอบกาย เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน